ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมถาวร บอนสีนะครับมีบอนสีสวยๆครับราคาก็อยู่ในเกณฑ์หลักร้อยหลักสิบครับมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับเมื่อวานหวยออกนะครับใครถูกหวยด้วยครับ ก็ถ้าเกิดใครถูกหวยก็ยินดีด้วยนะครับ นี่ครับวันนี้มีหน้าไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับมาแบ่งปันนะครับ รอบจะส่งนะครับต้องขอเป็นวันจันทร์นะครับวันนี้น่าจะส่งไม่ทันนะครับวันนี้วันเสาร์ไปรษณีย์เปิดครึ่งวันนะครับ ก็วันนี้ ค่าจะส่งนะครับก็มาเหมาห้าสิบบาทนะครับ ส่งไปรษณีย์ อี บี เอ็กซ์ นะครับ มีปลายทางนะครับปลายทางก็เจ็ดสิบบาทนะครับค่าจะส่งนะครับ วันนี้แสงมาแล้วครับวันนี้จะสายหน่อยนะครับ นี่หน้าไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับวันนี้ครับ ก็เลือกดูได้นะครับ นี่ถ่ายดูก่อนนะครับ เรามาเริ่มจากกระถางแรกเลยครับ เป็นไม้แลนะครับอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะครับนี่ เกสรภูมิลินนะครับนี่สวยๆเลยครับ นี่ไม้ไซส์ใหญ่เลยนะครับ เอาไปอัพกระถางได้เลยครับนี่เป็นกระถาง แปดได้นะครับนี่สวยๆเลยครับเกสรภูมิลินนะครับนี่เป็นไม้แลก็อยู่นะครับ อันนี้ขอราคานะครับขอราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ กระถางที่หนึ่งนะครับนี่ขึ้นเม็ดมาแล้วนะครับ สวยนะครับนี่เกสรภูมิลินนะครับ เป็นไม้ป้ายเหลืองนะครับกระถางที่หนึ่งนะครับ ขอราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับอันนี้กระถางที่สองนะครับนี่ใบเยอะมากนะครับ เกสรภูมิลินนะครับนี่ กระถาง ห้าจุดห้า นะครับแต่ล้นกระถางแล้วนะครับนี่ ขอราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่เกสรภูมิลินนะครับใครจะเอาไปเลี้ยงต่อนะครับนี่ได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับเช็คราคาได้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ กระถางที่สองนะครับ เอามาต่อท่านี้ครับนี่ เป็นศิลาหุ้มทองนะครับนี่หน้าไม้สวยครับนี่ นี่ครับ อันนี้ชมพูนะครับป้ายชมพูนะครับนี่สวยนะครับแต่ล่าสุดนี่เหลืองมาเลยครับนี่ เป็นบอนสีที่แบบว่าหลายหน้านะครับนี่ผมว่าเอาไปเลี้ยงต่อแล้วไปดู หน้าไม้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เป็นศิลาหุ้มทองนะครับนี่อันนี้ผมว่ากระถางนี้สวยนะครับ นี่ครับราคาก็ไม่แพงนะครับนี่ครับ อยู่ในเกณฑ์หลักร้อยนะครับอันนี้ขอราคาสองร้อยบาทนะครับหน้าไม้สวยครับนี่ ศิลาหุ้มทองนะครับนี่หลอดใหม่ครับให้ราคาหลอดใหม่หน่อยครับ ราคาสองร้อยบาทนะครับนี่หน้าไม้สวยสีทองมาเลยครับ สองร้อยบาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ได้มาในนามบังเกิดเกล้านะครับนี่เป็นไม้ใบกลมนะครับไม้ใบกลมตอนนี้กำลังมานะครับ สวยนะครับ นี่ครับราคาก็ไม่แพงมากนะครับนี่ขอราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะครับอยู่ในไซส์กระถางหกนะครับนี่ บังเกิดเกล้านะครับเป็นบอนป้ายนะครับ สวยๆนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เงาจันทร์นะครับนี่ สวยนะครับนี่เงาจันทร์ครับอยู่ในกระถางหกนะครับ ป้ายประมาณนี้นะครับนี่ สวยๆนะครับอันนี้ขอราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเงาจันทร์นะครับ นี่สวยๆเลยครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงนะครับอยู่ในไซส์กระถางแปดนะครับนี่ โอ้ใหญ่มากเลยครับนี่สวยๆนะครับ แม่ฟ้าหลวงนะครับนี่ครับ เป็นบอนสีที่สวยนะครับ นี่ครับอยู่ในไซส์กระถางแปดนะครับหน้าไม้ผมสวยนะครับ นี่ครับราคาก็ไม่แพงมากนะครับ นี่ครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับแต่ ยังไม่น่าจะผ่าหัวได้นะครับนี่ ครับเอาไปเลี้ยงต่ออีกสักหน่อยนะครับน่าจะใช้ได้นะครับนี่สวยๆนะครับอยู่ในไซส์กระถางแปดนะครับ นี่ครับแม่ฟ้าหลวงนะครับนี่ สวยนะครับอันนี้ขอราคาหน่อยนะครับอันนี้ขอราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับราคาเดิมนะครับ นี่ครับสวยๆครับสี่ร้อยห้าสิบบาทแม่ฟ้าหลวงนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น รักเอยนะครับเป็นหน้าแผงนะครับอยู่ในไซส์กระถางแปดนะครับนี่ สวยๆเลยครับรักเอยนะครับเป็นฟอร์มแบบว่าหลายต้นนะครับนี่สวยนะครับอันนี้ขอราคาสามร้อยบาทนะครับรักเอยนะครับ นี่ใครที่ชื่นชอบเป็นรักเอยนะ เป็นหน้าธรรมดาก็มีนะครับไซส์กระถางแปดเหมือนกันครับยังเหลืออยู่นะครับ นี่ครับแต่อันนี้เป็นหน้าแผงนะครับนี่สวยนะครับหน้าแผงว่าสวยมากครับขอราคาสามร้อยบาทนะครับ ราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับกระถางแปดนะครับ อันนี้ได้มาในนาม แป๊บนะครับ ศิลาจักรพรรดินะครับนี่ใครเอาไปเลี้ยงแล้ว ไอเอาไป เลี้ยงเอาดอกนะครับนี่ผมว่าหน้าไม้สวยนะครับศิลาจักรพรรดินะครับ ไซส์กระถางแปดนะครับนี่สวยๆเลยครับนี่ ราคาก็จะ มีราคานิดนึงนะครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับหน้าไม้สวยนะครับ นี่ใบล่าสุดมานี่ผมว่ามาสีทองมาเลยครับเข้าสีทองแล้วครับนี่สวยนะครับ ศิลาจักรพรรดินะครับอยู่ในไซส์กระถางแปดนะครับนี่เป็นไม้ไม่สูงมากครับ นี่สวยนะครับอันนี้ขอราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ศิลาจักรพรรดินะครับ นี่ครับสวยนะครับนี่ สีเหลืองสีทองเข้าแล้วครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับไม้ไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไม้แผงนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น ชื่ออะไรนะครับนี่ ก็ จำไม่ได้ก็ต้องบอกว่าจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผิดพลาดยังไง <laughs> นี่ครับสีก็ประมาณนี้นะครับเป็นบอนป้ายนะครับนี่สวยๆนะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ราคาก็ไม่แพงมากครับอยู่ในไซส์กระถางหกนะครับ อันนี้เป็น มณีล้อมเพชรนะครับ นี่หน้าไม้ฉ่ำๆสวยๆเลยครับ นี่ครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับหน้าไม้สวยนะครับ นี่ ป้ายสวยมากครับมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมหน้าจดทะเบียนนะครับขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับราคาเบาๆนะครับ <coughs> เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นบอนประเภทป้ายยากนะครับ บัวกันหานะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับประมาณนี้นะครับ บัวกันหานะครับนี่สวยๆเลยครับ นี่ครับขอราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นบัวสวรรค์กับป้ายยากนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถางหกเป็นบอนที่ป้ายยากมากเลยครับ นี่ครับนี่สวยนะครับนี่ยังอยู่เลยครับ <coughs> ราคาก็ไม่แพงนะครับนี่ไม้ไซส์ใหญ่นะครับนี่ อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับอยู่ในไซส์กระถางหกนะครับนี่ ราคาเบาๆนะครับกระถางที่หนึ่งนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ เอามาต่อท่านี้ครับอันนี้กระถางที่สองนะครับนี่สวยๆนะครับ ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับนี่เป็นบอนที่ป้ายยากครับบัวสวรรค์นะครับ โอเคนะครับเอามาต่อท่านี้ครับ บัวสวรรค์แล้วก็มานี่ครับเจ้าสาวนะครับป้ายสวยๆอย่างนี้เลยครับ อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับนี่ราคาเบาๆนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทกระถางที่หนึ่งนะครับ นี่ราคาเบานะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับนี่กระถางที่สองนะครับเป็นเจ้าสาวป้ายสวยๆอย่างนี้เลยครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ มีทั้งหมดสามกระถางนะครับนี่ กระถางที่สามนะครับราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับนี่มีทั้งหมดสามกระถางนะครับ หน้าไม้สวยนะครับนี่ เจ้าสาวนะครับป้ายสวยๆอย่างนี้เลยครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นลูกไม้อึ่งนะครับนี่สวยๆอย่างนี้นะครับ กระสีประมาณนี้นะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่ราคาเบาๆนะครับอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับ นี่เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้อึ่งนะครับนี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นน้ำเมืองนนท์นะครับนี่หน้าดั้งเดิมเขานะครับ หน้าจดทะเบียนนะครับนี่สวยๆนะครับน้ำเมืองนนท์นะครับ ป้ายสวยๆนะครับขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเทวาสุวรรณนะครับนี่ มีป้ายเหลืองป้ายขาวมานะครับสวยนะครับนี่ราคาไม่แพงนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถางห้านะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับราคาเบาๆนะครับไม่แพงมากนะครับพอเลี้ยงต่อได้นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เมืองนครชุมนะครับนี่ เมืองนครชุมนะครับนี่ป้ายสวยๆอย่างนี้เลยครับอยู่ในไซส์กระถางหกนะครับ นี่ดูหน้าไม้ผมเอาไว้นอกตู้นะครับเลี้ยงอยู่นอกตู้นะครับ นี่เมืองนครชุมนะครับเป็นบอนป้ายนะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทครับอยู่ในไซส์กระถางหกนะครับ มีหลายกระถางนะครับนี่อันนี้กระถางที่สองนะครับนี่เมืองนครชุมนะครับ ขอราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับราคาเบาๆครับหนึ่งร้อยบาทครับ <coughs> เมืองนครชุมนะครับกระถางที่สามนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ ราคาเบาๆนะครับ เอามานี่ทางนี้ต่อครับนี่เป็นเมืองใหม่นะครับนี่ เห็นเขาว่าถ้าเกิดป้ายจะเป็นสายใหม่หรือเปล่านะครับเป็นเมืองใหม่นะครับไม่ป้ายนะครับขอราคาเก้าสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งนะครับ อันนี้กระถางที่สองนะครับนี่ ขอเก้าสิบบาทครับ อันนี้กระถางที่สามนะครับนี่ ขอราคากระถางละเก้าสิบบาทเท่านั้นครับราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเทพจุตินะครับนี่เป็นบอนใบกลมครับช่วงนี้บอนใบกลมมานะครับเทนมานะครับนี่ เทพจุตินะครับนี่สวยๆนะครับตระกูลเดียวกับเจ้าปอแก้วนะครับราคาก็เบาๆนะครับขอเก้าสิบบาทครับต่อหนึ่งกระถางนะครับกระถางที่หนึ่งนะครับ นี่หน้าไม้เปิดมาแล้วครับนี่กระถางที่สองนะครับขอราคาเก้าสิบบาทเท่านั้นครับ ราคาเบาๆนะครับอันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับเป็นหน้าแผงนะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับนี่สีเหลืองครับสวยครับ อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถางหกนะครับ ศิลาหุ้มทองหน้าแผงนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นพรพุทธะนะครับนี่เป็นบอนสีเหลืองนะครับนี่ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ราคาเบาๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับอยู่ในไซส์กระถางหกกระถางห้านะครับ นี่ครับกระถางที่สองราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นยักษ์การุณราชนะครับ สวยนะครับกัดสีสวยนะครับยักษ์การุณราชครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือทองนะครับนี่ หน้าไม้สวยประมาณนี้ครับ น่าจะไม่ชัดแบบ สีไม่ป้ายเยอะนะครับแต่ทีนี้ต้องไปอัดแดดเอานะครับ นี่ครับขอราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับเศรษฐีเรือทองนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับเดี๋ยวแป๊บนะครับ นี่สวยนะครับนี่สีพาสเทลนะครับ สีชมพูอ่อนๆนะครับ อันนี้เป็นโชคล่ำซำนะครับนี่ขอราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับขอสามสิบบาทครับ ไม้ไซส์ใหญ่เลยครับ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับใครที่ชื่นชอบเป็นสายเข้มๆสาย dark นะครับ ไม่ผิดหวังครับอันนี้เป็น พญาขอมนะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นสีเลิกงามนะครับเป็นบอนป้ายเหลืองนะครับ นี่กัดสีมาแล้วนะครับนี่สูงใหญ่แล้วครับสีเลิกงามนะครับอันนี้ขอราคาไม่แพงนะครับขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่แล้วนะครับสีเลิกงามนะครับมาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น บอนป้ายอีกอย่างนะครับผมพิมานนี่ป่ะ นี่ครับขอราคาหนึ่งร้อยบาทครับผมพิมานนะครับนี่สวยๆเลยครับผมพิมานนะครับ ราคาเบาๆนะครับอันนี้เป็นองค์หญิงทอฝันนะครับนี่ เป็นบอนป้ายเหมือนอย่างอีกอย่างนะครับนี่สวยๆครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับอยู่ในไซส์กระถางหกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นบอนเก่าๆเรานะครับสีปาดนะครับนี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นี่สวยๆเลยครับสีปาดนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็น อะไร เขาเรียกอะไรนะผมลืมชื่อแล้วปราสาททอง นี่ครับ สวยๆเลยครับกัดสีนะครับปราสาททองนะครับนี่ ขอราคากระถางละเก้าสิบบาทนะครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับหนึ่งกระถางที่หนึ่งนะครับ อันนี้กระถางที่สองนะครับปราสาททองนะครับนี่สวยนะครับไม้กัดสีนะครับ กระถางที่สองนะครับ ขอราคากระถางละเก้าสิบบาทครับกระถางที่สามมีทั้งหมดสามกระถางนะครับ นี่เอาไปเลี้ยงได้นะครับเป็นบอนกัดสีนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นอสงไขยครับหน้าช้ำๆเลยครับหน้าชมพูนะครับนี่เป็นไม้ไซส์ล้นกระถางหกเลยนะครับนี่สวยๆเลยครับ นี่ครับอสงไขยนะครับวันนี้ราคาเบาๆนะครับนี่ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับนี่สวยๆต่อหนึ่งกระถางนะครับกระถางที่หนึ่งนะครับ อันนี้กระถางที่สองนะครับนี่ อสงไขยหน้าช้ำๆชมพูเลยนะครับ นี่กระถางที่สามนะครับนี่สวยครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทไม่แพงนะครับนี่ไม้ น่าจะลงหัวแล้วครับ <coughs> นี่ครับกระถางที่ สามนะครับนี่ สวยๆเลยครับนี่ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับนี่มีทั้งหมดสี่กระถางนะครับแต่ถ้าเกิดใครรับหมดนี่รับไปเลยครับ เท่าไหร่ดีอ่าเปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้ครับนี่สามกระอีสี่กระถางก็ หกร้อยบาทนะครับนี่ไม้ไซส์ใหญ่นะครับเป็นไซส์แบบว่า เริ่มอาจจะไปทำแม่พันธุ์ได้เลยครับ เอามาต่อท่านี้ครับอันนี้เป็นยักษ์นะครับยักษ์ทศกัณฐ์นะครับนี่สวยๆอย่างนี้เลยครับกัดสีลายไทยมาแล้วครับขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ วันนี้ก็มีไม้มาให้ชมประมาณแค่นี้ครับสนใจนะครับทักทายเข้ามาได้นะครับบอนสีสวยๆทั้งนั้นเลยครับ แต่รอบจะส่งขอเป็นวันจันทร์นะครับนี่ วันนี้น่าจะส่งไม่ทันแล้วครับไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับหน้าไม้สวยมากเลยครับนี่ ก็ยังไงฝากกดติดตามช่องถาวร บอนสีด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ